มันไปเท่าไหร่ครับผม
โอ้ย2 ล้านกว่า
2 ล้านกว่าป้าที่โตเป๊ปซี่จะขวดได้กินมาเนี่ย
เฮ้ยเราก็เห็นหน้ากันแต่
2 ล้านกว่าครับ
กลุ่มที่ไป
นะ
3-4 คน
อือฮึ
ได้คนละ2-3 ล้านหมดเลย
โอ้โห
เพราะซื้อตัวเดียวกันตาม
ไปที่นู่นดิ
แม่นะครับ
ที่ว่าคุณนัทใช่ไหม
ใช่
ไปที่ตรงที่ตะเคียนใช่ไหม
มีนัด มีพี่เวไปกัน
โอ้
พี่เล็กเป็นคนพาไปก็ได้ที่นั่นกัน
ครับ โอ้โห
ถูกเบอร์ทุกคนเลยที่ไป3 คน
แปลกเนาะ พี่คิวได้ไหมเนี่ย
มา
ไม่เหลือใช่ไหม โอ้โหนี่ครับพี่ๆครับ ผมบอกแล้วว่า
ลูกแม่เนาะว่าได้จังได
นี่ครับเห็นบอ พูดแล้วขนลุกครับพี่ๆครับบอกเวลานี่ขนลุกครับเนี่ย
ท่านได้สร้างบุญไงสร้างบุญช่วย้
โอ เนี่ยฮะสบายแล้วก็
แต่สบายไม่ถูกขาเนี่ย
อะไรนะ เอา
ใส่ให้ท่าน
นะ
นั่นเป็นของรักท่าน
โอ้สวยงามมากเลย
เพราะไม่งั้นท่านไม่บอก
ในฝันด้วยนะบอกมาบอกในฝันด้วยเนาะ
ใช่
เนี่ยครับเนี่ยฮะสบายของเจ้าแม่ตะเคียนทอง
บนหมอลำเด้อท่านชอบหมอลำ
ใช่ไหม
ท่านเป็นหมอลำเก่า ก็ที่ไปน่ะ น้องอีกคนหนึ่งอ่ะเห็นยืนเลยนะเห็นแบบ ถ่ายรูปถ่ายยังไงก็ไม่ติด เพราะท่านไม่ให้ถ่ายรูปไม่ชอบถ่ายรูป พวงมาลัยเต็มคอเห็นแบบเป็นเงาเลยท่านยืนอยู่
โอ้โห
แล้วไปตั้งหลายคนถ่ายแบบว่าถ่ายเหมือนเราถ่ายปกติอะพี่บอยถ่ายกล้องหลังแต่มันก็เด้งกลับมากล้องหน้า ถ่ายไม่ติดสักคนเลย
เอ้าเมื่อกี้เนี่ยเชื่อไหมพี่บอลพูดแล้วขนลุก พี่บอลได้ reset กล้องใหม่เลยเนี่ย
ถ่ายไม่ติด
จริงๆเลยนะโอ้โห
ท่านไม่ชอบ ท่านไม่ให้ถ่ายรูป
พูดแล้วขนลุกดู บอกแล้วขนคิงลุกกับพี่อีหลีครับบอลขอนแก่นก้อนจะไลฟ์สดเนี่ย ไลฟ์สดไม่ติดเลยเพราะว่า ผมได้ปิดโทรศัพท์แล้วก็ได้เปิดเครื่อง reset เครื่องใหม่ถึงติดได้บอกว่าเสียให้สายบุญมีโศกใหญ่พี่ๆครับ นี่คือนะครับไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ
แต่งตัว
นั่นแหละ นะครับเนี่ยฮะ
บอกเป็นมาก
นะพี่ๆนะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ที่นี้เดี๋ยวผมจะ อัปเดตให้เรื่อยๆนะครับนะอัปเดตเรื่อยๆเด้อ เฮาสิได้ร่วมสร้างแล้วก็แม่ตะเคียนทองเพิ่นมักหมอลำนะฮะคุณดิคิวเพิ่นมักหมอลำแล้วก็
ท่านเป็นหมอลำเก่า
ชอบเป็นหมอลำเก่าด้วย นั่นนะ แล้วก็ชอบชุด ไทย
ใช่ใช่เราต้องบนขอท่าน
นะ เพิ่นสิมาซอยสร้างนำแม่นบ่คุณคิวนะเพิ่นสิมาซอยสร้างวัดนำพระครูบาไก่นำ
แม่ครับ เป็นมาสร้างบารมี
มาสร้างบารมีนำนะครับ เอาเป็นว่า คันมีโอกาสเฮาได้มีโชคมีลาภก็อย่าลืมตั้งสัจจะเอา เด้อพี่ๆเด้อสาธุสาธุครับก่อนกันอนุโมทนาบุญกับทุกท่านครับผมสาธุครับ